พูดคุยเหรียญละเจ็ดในรอบนี้มีเหรียญไหนน่าสนใจบ้างนะครับ เอาล่ะหลังจากที่เลื่อนดูก็น่าจะเห็นอยู่แล้วนะครับ ว่ามีที่ tag เยอะๆเนี่ยเอาเน้น tag เยอะก่อนเนาะเพราะว่าจะเป็นในส่วนของ Queen นั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญเนี่ยมันจะไปเข้าคู่ในตัวของมันสาม Queen ถามว่าเล่นได้ไหมได้ครับได้เลยได้เลยก็คือสาม Queen ได้เลย แต่ว่าทีเนี้ย มันมีอยู่สี่ tag และเน้นที่ skill ที่สองถามว่ามันจะไปสู้ในส่วนของ อ่า Baroque Works ได้ไหมเนี่ยส่วนตัวมองว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเน้นที่ skill สองเป็นหลักแต่เหรียญของ Queen เนี่ยมันเน้นสำหรับสายวิ่งครับสายวิ่งเน้น skill ที่สองเห็นป่ะอยู่ตรงศัตรู skill สองนะครับแล้วก็ Queen เนี่ยเห็นป่ะ knockback เด้งเลือดแล้วก็อันเนี้ยเมื่อเลือดมากกว่าก็จะดึงธงเร็วขึ้นมันเลยเป็นเซตที่สำหรับเหมาะสำหรับสายวิ่งนั่นเองนะครับหากใครจะใส่เน้นสายวิ่ง skill สองเช่นคิงแฟรงกี้โรเจอร์ถามว่าเล่นได้ไหมได้ครับถ้าไม่มี Baroque Works นะครับอันนี้คือเหรียญแรกเนาะอันนี้คือเหรียญแรกนะอย่างน้อยมันดีกว่า Baroque Works ตรงที่ว่ามันมีดึงธงเร็วขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่แหละโดยเบื้องต้นเนี่ยมันมีอยู่แล้วอ่ายี่สิบใช่ไหมบวกอีกสิบสามคือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะดึงธงไวกว่าคนที่ไม่ได้ใส่ แค่นั้นแหละครับโอเคเนาะอันดับต่อมานะฮะในส่วนของเหรียญพิก้าครับไอเหรียญเนี่ยมันอยู่ที่เดโรซ่าแล้วก็แนวแบบ เอ่อเพิ่ม damage นะครับแนวเพิ่ม damage นะแต่ว่าทีเนี้ยมีวงเล็บเลยก็คือว่า ไอ้แก๊งดองกิโฮเต้เนี่ยมัน ยังไงอะไอพิก้าอาร์มอะตัวมัน <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือคำตอบต้องเอากลุ่มของมันเองอะมันน้อยเห็นปะกลุ่มมันน้อยตัวมันแทบจะไม่มีเลยอะแล้วมันแบบ คะคะกันด้วยอะ แค่นั้นแหละแต่ถามว่าใส่ได้ไหมหรอผมให้สำหรับมือใหม่ละกันถ้ามือใหม่จะใส่นะเบบี้เบบี้ไฟแล้วก็พีก้าแล้วก็ตัวบัฟฟาโลสามตัวถ้าจะเอานะก็สามเหรียญนี้ดียังไงก็ย่น skill หนึ่งนะครับเร็วขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่ออยู่ในธงเนาะแล้วก็อันเนี้ยได้ damage มากขึ้นเมื่อมีเพื่อนอยู่ในธงแล้วก็ในส่วนของ อ่าเมื่อไม่มีเพื่อนอยู่ในธงจะลด damage ที่ได้รับลดลงนะครับส่วน tag ได้สี่ tag ตามนี้เลย ตามนี้นะตามนี้นะก็ถือว่าเป็นเหรียญเซ็ตสำหรับมือใหม่ละกันอ่าเรียกว่าเป็น ไอ ดี ใหม่ถ้าจะเอามาใช้แทนไม่ว่ากันแต่ไม่ค่อยแนะนำสำหรับสองเหรียญนี้ที่ไม่แนะนำเนี่ยคือเหรียญพีก้าผมไม่แนะนำที่ใส่ในส่วนของ เอ่อแบบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อยากให้ใส่แค่สิบสี่ใช้เล่นไปก่อนหรือว่าเหรียญจาก re-rank ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะโอเคส่วนควีนถามว่าถ้าใครจะใส่แบบสุดเลยได้ไหม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ว่านะอันนี้ไม่ว่ากันแต่ถ้าทำเซตนี้แล้วอย่าไปทำเซต Baroque Works แค่นั้นเลย ส่วนถ้าหากใครเป็น ไอ ดี เก่านะครับอันนี้คือคำแนะนำเนาะหากใครมีเป็นไคโดลูฟี่อยู่แล้วไม่แนะนำเด้อเหมาะแค่ ไอ ดี ใหม่เท่านั้นเอง